เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับพบรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์เงินทะเบียนบใบไม้ฉอชิง468จังหวัดตราดนะครับจอดดับเครื่องอยู่ภายในรถก็พบกับเด็กชายคนหนึ่งครับชื่อน้องออสการ์เนี่ยอายุ2ขวบนี่ครับตัวเล็กอยู่เพียงลำพังในรถ ซึ่งประตูรถยนต์ก็ถูกล็อกทั้ง2ประตูนะครับโดยมีชาวบ้านกำลังช่วยกันงัดประตูอยู่แล้วก็พยายามเรียกให้น้องออสการ์เนี่ย ช่วยเปิดประตูหน่อยเผื่อจะเปิดได้นะครับแต่ว่าที่สุดแล้วก็ไม่สามารถเปิดประตูได้เนื่องจากแน่นอนครับเด็กไม่เข้าใจว่าผู้ใหญ่มารุมทำอะไรกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ขณะที่ผู้เป็นพ่อครับชื่อนายอ่องก็ยืนเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ตรงนี้นี่แหละแล้วก็ได้โทรศัพท์ไปหาแม่ แล้วก็หาย่านะของซึ่งเป็นย่าของน้องออสการ์เนี่ย ให้ช่วยนำกุญแจสำรองเนี่ยมาเปิดประตูรถ ระหว่างนั้นก็มีเจ้าที่กู้ภัยนะครับพยายามช่วยเปิดประตูรถด้วยพร้อมทั้งพยายามเปิดช่องประตูเพื่อให้อากาศเข้าไปในรถให้ได้มากที่สุด ใช้เวลาทั้งสิ้นเนี่ยกว่า 20 นาทีนะครับย่าของน้องออสการ์เนี่ยก็เดินทางมาถึงพอดีเลยใช้กุญแจสำรองเนี่ยมาไขนะครับเปิดประตูนำน้องออสการ์ออกมาจากรถ พอออกมาจากรถยนต์ได้แล้วนะครับสภาพน้องออสการ์เนี่ยโอ้โหเหงื่อออกไหลเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตกใจมากนะครับขณะที่ชาวบ้านในเหตุการณ์ต่างก็ดีใจครับแล้วก็โล่งอกที่ช่วยน้องออสการ์ มาได้นะครับสามารถผ่านพ้นจากอันตรายมาได้ นายอ่องครับผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าตัวเองมากับลูกชายเนี่ยขับรถจะมาส่งของที่ร้านชำแห่งหนึ่งซึ่งปกติแล้วจะมีภรรยาเดินทางมาด้วยแต่ว่าวันนี้ภรรยาไปเรียนหนังสือนะครับทำให้ต้องมากับลูกแค่2คนพอมาถึงที่ร้านเนี่ยก็เลยดับเครื่องยนต์แต่ไม่ได้ดึงกุญแจรถออก แล้วก็ลงไปส่งของเพียงลำพัง เมื่อกลับมาจะขึ้นรถปรากฏว่าลูกชายเนี่ยได้กดล็อกประตูไปแล้วส่วนสาเหตุที่ต้องดับเครื่องเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าน้องเนี่ยจะเล่นเกียร์หรือว่าไปทำอะไรที่รถยนต์มันเคลื่อนที่ไปนะครับอย่างไรก็ตามหลังจากที่นำตัว น้องที่ติดในรถเนี่ยออกมาได้แล้วทางคุณพ่อเนี่ยก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาพยายามให้ความช่วยเหลือส่วนตัวน้องเนี่ยคุณย่าก็นำกลับบ้านเอาไปดูแลนะครับเอาไปโอว่างั้นเถอะนี่นะ
ครับอืม